สีสดไหมครับ สีเจ็บไหมครับ Hummer H2 ผมครับ เราก็ได้เวลา ลอยคอและรอคอยนะครับ เห็นรถเนี่ย คือสีมันออกเหมือนชมพูเว้ย เหมือนแบบ แต่มันสดมากเลยนะ มันสดมากเลย แต่เรารอตอนที่มันร่างกายมันแข็งแรงน่าจะเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ อันนี้คือการกลับจากสีแดงมะเหมี่ยวเป็นแดงสดนะครับ ตามสไตล์ 300 Garage ครับ ในเมื่อทำแล้วต้องทำให้สวยครับ restore ใหม่ทั้งคันนะครับนี่ สีแจ่มว้าวมากเลย ผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะ ความสีห้องเครื่องที่เป็นแบบสีกึ่งด้านกึ่งเงาเห็นไหม ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะพี่ก็พ่นสีขาวออกชมพูใช่ไหม คือตอนนี้เหมือนกับป่วยอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าสีมันเพี้ยนหรือเปล่านะฮะ นี่ เหมือนเด็กแบบ รอคอยของเล่นอยู่อ่ะ แต่มันไม่เล่นนะเว้ยคันนี้ นี่มหากาพย์แล้วนะนี่2 เดือนกว่าแล้วนะ ผมผ่อนไฟแนนซ์ไป2-3 เดือนแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ช้าที่อู่นะ ช้าที่ตัวผมเพราะว่าผมมีงานอื่นมาแทรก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 ตลอดนะครับ นี่ Hummer H2 ครับ restore ในเรื่องของสีครับ อาทิตย์หน้าเริ่มประกอบแล้ว อาทิตย์หน้าเราจะเริ่มประกอบเดี๋ยวเราตามในเรื่องของภายในด้วย แล้วก็รวมถึงเครื่องยนต์ด้วยวันนี้เครื่องยนต์มาเดี๋ยวเราจะไปถ่าย อุปกรณ์เครื่องยนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นภาพ insert แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราขอปิด EP นี้เป็น EP 1 แล้วกันนะครับสำหรับ Hummer ต่อไปนี้เราจะทำคลิปแบบเป็น EP EP แล้ว ถ้ารอจนเสร็จอ่ะ ลูกค้าก็จะบ่นว่า เฮ้ยทำไมเสร็จแล้วรถขายแล้วอะไรเงี้ย เพราะหลาย ๆ คนจะติดตามผมอยู่ในช่องของช่องทาง Facebook ด้วยนะครับ Facebook แชมป์กาลาดไลท์นะครับ แล้วก็มีช่องทางเฟซแฟนเพจด้วย3แชมป์300 มีต่อต่อด้วยแชมป์300 อะไรเงี้ย คนก็เลยแบบเห็นรถพวกนี้ก่อนแล้วก็จับจองก่อนนะครับ มันไม่ทัน เป็นกำลังใจให้เราด้วย เนี่ยโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเราเสียหายเป็นล้านนะ ในการทำคลิปนะครับกับ Chipหายฉายที่นี่นะครับ ก็รอชม Hummer H2 ของผมคันนี้แล้วกันเป็นไงนะฮะ